สวัสดีค่ะ ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะคะวันนี้ยังใส่ยังใส่ผู้แดงอยู่เลยนะคะ วันนี้ก็เมื่อวานนี้นะคะ เมื่อวานก็จะเป็นวันเทศกาลการท่องเที่ยวของชนชาติจีนนะคะ วันนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ ช่วงเช้านี้ทำงานอยู่ในจังหวัดระยองแล้วเดี๋ยวช่วงบ่ายอาจารย์จะไปอยู่แถวบ้านฉางนะคะ เมื่อกี้นี้ก็ได้อัดคลิปคลิปหนึ่งลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนลุคละ <laughs> เปลี่ยนตุ้มหูเป็นสีแดง ที่ต้องใส่ตุ้มหูสีแดงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะวันนี้อาจารย์จะมาพูดถึงความรู้เรื่องหนึ่งที่อาจารย์ได้เรียนรู้มานะคะ บอกเลยนะคะว่าความรู้ของอาจารย์มันสามารถกระดิกได้นะคะ บอกเลยว่ากระดิกได้แปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่ใช่ทั้งหมด มันไม่ใช่ชัวร์ปับหรือว่าแบบไม่ใช่ว่าต้องใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คืออย่างนี้ค่ะ มีคนถามอาจารย์เข้ามาบ่อยมากๆเลยว่าอาจารย์ หนูอยากรู้จังเลยว่าสีกระเป๋าตังค์คือมงคลคืออะไร สีเสื้อผ้ามงคลคืออะไร อาจารย์บอกเลยว่าเมื่อก่อนเนี่ยอาจารย์คือคนหนึ่งแหละ ที่เวลาจะซื้อกระเป๋าตังค์ก็ต้องไปเปิดเลย ไปเปิดตำราเลยว่าฉันต้องซื้อกระเป๋าตังค์สีอะไรนะ เวลาใส่เงินแล้วจะได้เฮงๆ วันนี้วันนี้ฉันจะต้องใส่ชุดอะไร วันนี้ฉันจะต้องขับรถสีอะไร คือประมาณว่าพูดง่ายๆ คือเอาชีวิตตัวเองไปอิงกับสีเยอะมากๆเลย แต่เชื่อไหมคะว่า หลายปี หลายปีที่ผ่านมา ได้ทดลองแล้วนะคะ ได้ทดลองแล้ว ได้ทดลองทดลองจริงๆ ทดลองตั้งแต่กระเป๋าตังค์จะแพงแค่ไหนสียังไงลองมาหมดแล้ว เสื้อผ้าใส่ประจำวันเลยค่ะ ประจำสีเลยอาอาอาจารย์ดังๆบอกว่าปีนี้คุณต้องเน้นสีนี้ คุณต้องอย่างนี้อย่างนี้ คือบอกเลยว่าอาจารย์ลองมาแล้วเจ็บมาเยอะจริงๆ สุดท้ายท้ายสุดอาจารย์ก็มาเจอว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกี่ยวกับสีเนี่ยไม่ได้มีอะไรร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะอะไรรู้ไหมเจ็ดวันเจ็ดสีจริงไหมคะ ดังนั้นมีคำถามแบบนี้ว่าอาจารย์ถ้าเขาบอกว่าหนูว่าสีม่วงเป็นสีอัปมงคลถ้าหนูใส่สีม่วงแล้วไม่ดี อาจารย์ถามว่าถ้าสมมุติ คุณจบการศึกษาปุ๊บเนี่ยแล้วคุณไปสมัครงานธนาคารสองธนาคาร ธนาคารหนึ่งคือให้ใส่สีส้มซึ่งเป็นสีประจำประจำตัวคุณเลยบอกอุ้ยถ้าหนูได้สีส้มนะอาจารย์เนี่ยเขาบอกสีส้มเป็นสีประจำวันหนูเลยใส่แล้วจะเฮงเฮงปังปังเลย ส่วนอีกสีหนึ่งคือสีม่วงใส่ไม่ได้แตะไม่ได้ห้ามแตะหนูจะแย่เลยปรากฏว่าคุณไปสมัครงานธนาคารสองธนาคารแต่กลายเป็นว่าธนาคารสีม่วงรับคุณเข้าทำงาน คุณจะทำยังไงอ่ะ งานเข้าแล้วครับงานนี้เฮ้ยสีม่วงคือสีอัปมงคลของฉันเฮ้ยถ้าฉันไปใส่สีม่วงไปทำงานทุกวันฉันต้องแย่แน่ๆเลยฉันต้องตกงานฉันต้องนู่นนี่นั่นเฮ้ยอาจารย์บอกเลยคุณคิดผิด เพราะอะไรรู้ไหมเพราะถ้ามันเป็นสีไม่มงคลบริษัทนี้จะไม่รับคุณทำงานตั้งแต่วันแรกรู้ไหม สีสีส้มมันต้องรับคุณตั้งแต่วันแรกแต่ปรากฏว่าสีส้มไม่รับคุณอะซึ่งบอกว่าสีส้มมันเป็นสีมงคลของคุณไม่ใช่เหรอแต่กลายเป็นว่าคุณไปสมัครสองสองธนาคารธนาคารสีส้มเมินเมินคุณไม่สนใจคุณแต่ธนาคารสีม่วงรับคุณ แถมให้ตำแหน่งในที่นี่ในหน้าที่การงานที่ดีด้วย ถามว่าแล้วคุณจะทำยังไงถ้าคุณเชื่อเรื่องสีคุณจะบอก ไม่เอาค่ะ สีนี้เป็นสีอัปมงคลค่ะเพราะว่าถ้าหนูไปถ้าหนูไปทำงานที่นี่ปุ๊บเนี่ยหนูต้องไปนั่งอยู่ในเคาน์เตอร์สีม่วงหนูต้องใส่ชุดสีม่วงโอ้ยหนูต้องไม่เจริญก้าวหน้าในที่การงานแน่เลยอาจารย์บอกตาย ตายเลยนะถ้าคุณยึดมั่นถือมั่นแบบนั้นอาจารย์บอกตายเสด็จเลยนะ อาจารย์จะบอกเลยนะคะว่าสีมีความสำคัญกับชีวิตไหมมีค่ะแต่มันแค่ตัวเจือจางชีวิตเท่านั้นมันคือองค์ประกอบเท่านั้นมันไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเราดังนั้นอย่า อย่าเขาเรียกว่าอย่าอะไรอ่ะ อย่ายึดมั่นถือมั่นหรือให้ความสำคัญมากจนเกินไป หลายคนมากๆที่แบบว่าไม่ได้ห้ามแตะสีนี้ถ้าแตะสีนี้นะฉันต้องเดือดร้อนแน่ๆเลยอาจารย์จะบอกให้เลยนะคะหลังจากที่อาจารย์กว่าจะเชื่อเรื่องนี้อาจารย์ก็มานั่งวิเคราะห์มนุษย์เราเกิดมาหนึ่งคนจะมีวันเดือนปี สามอย่างคือองค์ประกอบวันสมมุตินะคุณเกิดวันพฤหัส สีมงคลของคุณคือสีส้ม สีส้มสีแสด สีอัปมงคลของคุณคือสีดำสมมุติอันนี้สมมุตินะ สีมงคลสีไม่มงคลของคุณคือสีดำกับสีม่วง แต่เผอิญคุณเกิดเดือนกุมภาพันธ์เดือนกุมภาสีม่วงดันเป็นสีมหาเสน่ห์ของคุณสีดำดันกลายเป็นสีเรียกทรัพย์ของคุณเอาละครับงานนี้งานเข้าแล้วสิเพราะว่าวันดันบอกว่าเป็นสีกาลกินีแต่เดือนกลับบอกว่าเป็นสีโคตรเฮงเอาแล้วคุณจะทำยังไงอะทีเนี้ยพอไปดูปีปีดันบอกว่าสีดำคือสีมหาเสน่ห์งานงอกแล้วครับทีนี้เจอแบบนี้ปุ๊บทำยังไงล่ะเอาแล้วตกลงสีอะไรแน่ล่ะฉันต้องใส่สีอะไรแน่ล่ะอาจารย์ก็เลยมานั่งคิดว่าเออจริงๆแล้วมนุษย์เราประกอบด้วยวันเดือนปีสามอย่างมันถัวเฉลี่ยกันอยู่ในนี้อยู่แล้ว ถ้าเป็นวันเป็นว่าสีสีดำคือสีไม่ดีเลยแต่พออยู่ในเดือนกุมภาโอ้โหสีดำกลับกลายเป็นสีเฮงซะงั้นแล้วพอไปอยู่ในปีฉลูมันกลายเป็นว่าโอ้โหสีม่วงนี่เรียกทรัพย์ เอ้าแล้วจะยังไงดีนั่นก็เป็นบทสรุปง่ายๆเลยว่าสี ไม่ได้ส่งอิทธิพลกับชีวิตคุณมากขนาดนั้นมันเป็นแค่ตัวแปรมันเป็นแค่องค์ประกอบเท่านั้นดังนั้นหลายคนมากๆที่เราเห็นว่าพอไปสมัครงาน คุณไม่ได้ถูกโฉลกกับสีส้มเลยแต่คุณกลับต้องอยู่ในบริษัทที่ใส่ชุดสีส้มแล้วการงานคุณเจริญก้าวหน้า คุณคิดแค่นี้พอ ถ้าบริษัทนั้นรับคุณอันดับหนึ่งอ่าคุณมีโชคกับบริษัทนี้ละ คุณมีวาสนากับบริษัทนี้ละ ถ้าเขารับคุณสองยูนิฟอร์มที่เขาใส่มันมีมนต์ขลัง มันมีพลังของมันอยู่แล้ว ถึงแม้ว่าดวงชะตาของเราวันจะบอกว่ามันเป็นสีที่อัปมงคล แต่มันอาจจะเป็นสีที่เฮงที่สุดในปีของเราก็ได้ วันเดือนปีเนี่ย เห็นไหมคะว่าเบ็ดเสร็จแล้วคือเจ็ดสีเนี่ยเราสามารถนำมาใช้ในชีวิตเราได้หมด เพราะอาจารย์ได้ทดลองแล้ว อาจารย์เกิดวันพฤหัสสีที่มงคลที่สุดคือสีโทนนี้เลยค่ะ สีส้มสีแดง สังเกตไหมว่าพอเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่อาจารย์ใส่สีส้มสีแดง มันจะมีออร่าออกมาทันทีเลย สีที่อาจารย์ไม่ควรแตะเลยที่เขาเขียนในตำราก็คือสีม่วงสีดำแต่เชื่อไหมคะว่า อาจารย์ก็ไม่เห็นเป็นไรเลยอะ เพราะอาจารย์ผสมผสานกันไงเนี่ยอย่างวันนี้อาจารย์ใส่ตุ้มหูของวันของวันพฤหัสใส่เสื้อเป็นมงคลของปีเอ่อของเดือนกุมภาพันธ์ เห็นไหมคะว่าเราสามารถ mix and match ได้ เราสามารถนำมาผสมผสานกันได้ ดังนั้นอาจารย์ก็จะบอกเลยนะคะว่าอย่าไปเยอะกับสีเนาะพยายามใช้ชีวิตให้มันชิลๆสบายๆ และอย่างกระเป๋าตังค์ก็เหมือนกัน กระเป๋าตังค์จะมงคลไม่มงคลนั้นก็ต้องดูที่ตัวเราค่ะ ทำไมอยู่ๆฟ้ามืด โอเค มันอยู่ที่ว่าดวงชะตาเราค่ะ อันดับแรกเลย ถ้าคุณมีกระเป๋าตังค์เฮงมากๆ ปลุกเสกเงินหลักแสนอยู่ในนั้นผ่านเกจิผ่านพิธีดังมา แต่ในเลขบัตรประชาชนในเลขเบอร์โทรศัพท์ของคุณคือเลขหนี้สิน คือเลขเสียเงิน คือเลขถูกโกงถูกหักหลัง มันก็จะไม่ดึงเงินเข้ากระเป๋าตังค์คุณแน่นอน ดังนั้นแก้ให้ถูกจุดค่ะ เมื่อก่อนอาจารย์แก้ไม่ถูกจุดเพราะอาจารย์ไม่รู้นี่ แต่วันนี้อาจารย์รู้แล้วว่าโอ้ถ้าสมมติว่าดวงคุณมันไม่ได้ตังค์อ่ะ ให้คุณมีกระเป๋าตังค์เฮงขนาดไหนนะ มันก็ไม่มีตังค์ในกระเป๋า ถึงวันนี้ถ้าสมมติว่าคุณตกงาน ถึงคุณจะใส่เสื้อที่แบบว่าเออถูกโฉลกกับสีตัวเอง มันก็ไม่มีทางได้ตังค์หรอกค่ะ ดังนั้นอาจารย์จะมาบอกเลยนะคะว่าไม่ต้องไปเยอะ ไม่ต้องไปเยอะกับมันนะคะ เรื่องสีเนี่ยค่ะ เราสามารถใส่ได้หลากหลายแล้วที่สำคัญสิ่งที่อาจารย์ทำคืออะไรรู้ไหม หาประวัติตัวเองโดยการนำกระดาษมาหนึ่งแผ่น อันนี้อาจารย์ทำเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้ว ตอนที่อาจารย์เริ่มเริ่มถาตั้งคำถามตัวเอง เพราะเมื่อก่อนบอกเลยว่าเสื้อผ้านี่อาจารย์แทบจะไม่ซื้อสีดำเลย จะไม่แตะสีม่วงเลย เพราะอาจารย์เขาบอกในตำราบอกว่ามันเป็นเลขการกินี มันเป็นสีการกินี เชื่อไหมว่าอาจารย์ไม่แตะแต่ชีวิตอาจารย์ไม่ได้ดีขึ้นอะ อาจารย์ใส่แต่สีแดงสีส้มทั้งวันมันก็ไม่เห็นดีขึ้นเลย การงานก็เหนื่อยซ้ำซากซ้ำแซะเหมือนเดิม แต่พอวันหนึ่งอาจารย์ไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้ มันกลายเป็นว่าอ้าววันไหนฉันใส่สีดำกลายเป็นหุ่นเพรียวเชียกลายเป็นสวยเลยอ่ะพอใส่สีดำปุ๊บอุ้ยมีแต่คนทักอาจารย์ดูผอมจังเลย ทั้งที่อาจารย์อวบอวบนะ แต่กลายเป็นว่า เอ้า ฉันใส่สีดำทำไมฉันมีแต่คนทักว่าสวยอะ เออ แล้วมันไม่มงคลตรงไหนอะ ใช่ไหม พอวันบางวันใส่สีม่วง เอ้า วันนั้นได้งานเพิ่มเฉยเลย อาจารย์ก็เริ่มเก็บเคสค่ะ สิ่งแรกเลยสิ่งที่อาจารย์ทำก็คืออาจารย์นำกระดาษมาหนึ่งแผ่นหรือปฏิทินเนี่ยมาเลยแล้วอาจารย์ก็เขียนเลยว่าวันเนี้ยวันวันเนี้ยฉันใส่สีนี้ ฉันใส่สีดำกางเกงสีดำเสื้อมีดอกแดงผสมดำออกไปทำงาน ในคิวมีหนึ่งคิวพอตกเย็นกลับมาอาจารย์ก็จะมาสรุปว่าสรุปวันนี้ฉันขายของได้ เกินกำหนดที่ฉันตั้งเป้าเอาไว้ วันนี้ไปแล้ว happy มากลูกศิษย์พาไปทานข้าวของอร่อย นู่นนี่นั่นโน่นเหมือนอาจารย์ทำไดอารี่อะค่ะ จดบันทึกตัวเองว่า เฮ้ยพอฉันใส่สีดำไป ฉันใส่สีม่วงไป กลายเป็นว่าปกติจะขายของไม่ได้ กลายเป็นว่าอาจารย์ขายของได้ แล้วก็ลูกศิษย์ปลื้มเรา ลูกศิษย์ขอถ่ายรูป ลูกศิษย์ชมเรา แล้วก็ที่สำคัญพาเราไปทานอาหารทั้งที่ตอนแรกไม่ได้อยู่ในโปรแกรม อาจารย์ก็จะ mark ไว้เลย เฮ้ยสีนี้ผ่าน วันนี้อาจารย์ใส่สีนี้ไป วันนี้อาจารย์ใส่สีเขียวไป กางเกงสีฟ้าสมมุตินะ ปรากฏวันนี้ตั้งใจ เอ้ยขายรูปไม่ได้สักรูปเลย หรือว่าทำงานเหมือนตะกุกตะกัก วันนี้เหมือนมีอุปสรรค ฝนตกฟ้าร้องหรือว่าไปทำงานต่อไม่ได้ รถเสียรถพัง อาจารย์ก็จะมา mark เอาไว้เลยว่าเฮ้ยวันนี้พอฉันใส่สีเขียวไปนะ มันกลายเป็นว่ารถพัง มันกลายเป็นว่าขายของไม่ได้เลย อาจารย์ก็จะทำสถิติแบบนี้ ดังนั้นอาจารย์จะบอกทุกคนลองทำสถิติ สีในตู้เสื้อผ้าของคุณ สักสองหรือสามครั้ง ครั้งแรกใส่สีเขียวสมมุตินะ ครั้งแรกใส่สีเขียวแล้วมันเจออุปสรรคแบบนี้ ผ่านไปอีกสักหกเจ็ดวันกลับมาใส่สีนี้อีกครั้งหนึ่งแล้วดูซิว่ามันเหมือนเดิมไหม ถ้าปรากฏว่าอ้าวพอวันนี้ใส่สีเขียวเหมือนกันแต่ไปปาโอ้โหวันนี้ขายของถล่มทลายเลยอ้าวคุณก็ต้องมานั่งคิดละเออสรุปมันไม่ใช่นี่หว่า มันไม่ได้เกี่ยวกับสีนี่หว่า มันเกี่ยวกับตัวเรา มันเกี่ยวกับดวงชะตาเรานี่หว่า เห็นไหมคะว่าคุณก็จะได้บทสรุปของชีวิต ดังนั้นในศาสตร์ของอาจารย์เดลนะคะ บอกเลยว่าในตำราเขาอาจจะเขียนอีกอย่างหนึ่งแต่ในชีวิตจริงคือของจริงค่ะ เจ็บจริงกินจริง รวยจริง สาหัสจริง มีความสุขจริงได้จริง ดังนั้นพยายามดูตัวเองเป็นหลัก เพราะมนุษย์เราหมุนเหมือนเข็มนาฬิกาค่ะ สิบสอง ชั่วโมง มันจะหมุนกลับมาจุดจุดเดิม ดังนั้นให้ช่างสังเกต เอากระดาษมาเอาสมุดมาเริ่มจดไดอารี่กันดีกว่า แล้วคุณจะรู้ทันทีว่าชีวิตคุณถูกลิขิตมายังไง เราต้องวางแผนแบบไหน เออทำไมเนาะตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์วันศุกร์ทีไรฉันจะมีอุบัติเหตุทุกครั้งเลย ถ้าออกบ้านเวลานี้นะจะมีเหตุทุกครั้ง คุณดูเนี่ยรู้สถิติแล้วนี่ วันศุกร์หน้าคุณก็ลองขยื่นเวลาออกไปอีกหน่อย คุณปรับแก้ชีวิตตัวเองโดยที่คุณไม่ต้องพึ่งชินแสคนไหนเลย คุณแค่ดูพฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณ วันจันทร์ออกบ้านทีไรนะวันนี้เฮงทั้งปีเลย ไม่ว่าจะใส่ชุดสีอะไรแต่เฮงเฮงวันจันทร์มันดูดีดูงามไปหมด แต่พอวันศุกร์ทีไรรถสตาร์ทไม่ติดฝนตกไปทำงานโดนเจ้านายด่า คุณก็ต้องเอะใจแล้วว่าเฮ้ยวันศุกร์มันเป็นวันกาลกินีของฉันแล้วล่ะ วันนี้ฉันต้อง save ตัวเองให้มากที่สุดเลย พยายามทำอย่าทำผิด อย่าออกบ้านสายนู่นนี่เช็ครถนู่นนี่นั่นโน่น เห็นไหมคะว่าแนวทางของอาจารย์ไม่ได้ให้คุณงมงาย ไม่ได้ให้คุณหวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียว คุณต้องพึ่งตัวคุณด้วย เหมือนที่อาจารย์กว่าอาจารย์จะมามีชีวิตนิ่งอย่างทุกวันนี้ เพราะอาจารย์ใส่ใจทุกรายละเอียดในชีวิตตัวเอง จด ติดตาม แล้วหาหาสาเหตุของมันแล้วแก้ให้ตรงจุด ไม่นานบอกเลยว่าไม่นานถ้าคุณทำตามที่อาจารย์บอก คุณจะเจอทางออก คุณจะรู้ทันทีว่าวันนี้เป็นวันมงคลสีนี้ใส่แล้วเฮงสีนี้ใส่แล้วปัง คุยกับคนแบบนี้แล้วเป็นยังไง คุณจะรู้ทันทีเลยแล้วคุณก็เอาตัวนั้นละค่ะ มาเป็นแผนที่ชีวิตของคุณ โอเค วันนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดระยองนะคะ พร้อมด้วยตุ้มหูพู่สีแดง <laughs> ยังอยู่ในเทศกาลตรุษจีนนะคะ ก็ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอาจารย์ต้องขอบพระคุณ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ เมื่อวานนี้นะคะ เป็นวันเที่ยวนะคะ ปรากฏว่าอาจารย์มีคิวงานมาทำงานที่จังหวัดระยอง แล้วเผอิญว่าคุณจีน่านะคะ เพื่อนของคุณพี่นีนะคะ ที่อยู่กรุงเทพเดินทางกลับมาจากอเมริกานะคะ พอรู้ว่าอาจารย์จะมาระยองก็เหมือนนัดหมายกันว่าจะมาทานอาหารร้านดังในจังหวัดระยอง จุดประสงค์เพื่อพาคุณจีน่ามาทานอาหารและอีกจุดประสงค์หนึ่งเพื่อต้อนรับอาจารย์ เพื่ออยากให้อาจารย์และอาจารย์มังกรได้ทานของอร่อย อาจารย์ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ที่ชีวิตอาจารย์นะอาจารย์บอกเลยนะว่า เมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนชีวิตอาจารย์ไม่ใช่แบบนี้เลย แต่ด้วยการที่ปรับแก้แล้วเรียนรู้ชีวิต บอกเลยว่าวันนี้อาจารย์โชคดีมากๆเลย จากการปรับแก้หลายๆ อย่างในชีวิต บอกเลยว่าทุกวันอาจารย์จะมีเรื่อง Amazing เรื่องมหัศจรรย์เกิดขึ้นตลอดตลอด และที่สำคัญมันจะดึงกัลยาณมิตร ดึงบุคคลดีๆเข้ามาหาเรา ด้วยแรงอธิษฐานก่อนนอนของเรา ก่อนนอนอาจารย์จะอธิษฐานทุกครั้งว่าอาจารย์ไม่ได้ปรารถนาให้ร่ำรวยหรืออะไรเลย อาจารย์ปรารถนาให้เจอมิตรที่ดี เจอแสงสว่าง มีสติในการทำงาน เพียงเท่านี้แหละค่ะ คุณก็จะได้เจออะไรดีๆ คุณไม่ต้องขอให้รวย คุณขอแค่ว่าถ้าคุณมีสติ คุณเจอเพื่อนที่ดี เพื่อนจะนำพาให้คุณได้ทรัพย์ มิตรสหายที่ดีจะนำพาเรื่องราวดีๆให้คุณ แล้วก็สติปัญญาจะนำพาให้คุณวิเคราะห์แยกแยะ แล้วเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเอง กะความรวยไม่ไปไหนแน่นอน ดังนั้นอาจารย์ต้องขอบคุณคุณพี่นีกับคุณจีน่าแล้วก็ ป๋านะคะ สามีของคุณพี่นีแล้วก็ลูกชายน่ารักมากเลย น้องเป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักจริงๆ คอยเสิร์ฟน้ำคอยดูแล take care อาจารย์ตลอดน่ารักจริงๆเลย ครอบครัวนี้เป็นอีกครอบครัวหนึ่งที่อาจารย์รู้สึกว่า ขอบคุณตัวเองอะขอบคุณตัวเองที่บุญบารมีนำพาให้ได้เจอครอบครัวดีๆ เจอคนดีๆนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับคุณจีน่าด้วยนะคะ อีกไม่กี่วันนี้ก็จะต้องกลับอเมริกาแล้วนะคะ แต่เดี๋ยว พอกลับมาอีกเราจะไป meeting กันนะ <laughs> รู้สึกถูกชะตามากเลยอยู่ใกล้คุณจีน่าทีไรขนลุกหัวตั้งทุกทีเลย ทีมนี้เหมือนจะแบบว่าเออนะเมื่อสายสัมพันธ์เดียวกัน รู้สึกประทับใจมากๆเลย พาอาจารย์ไปทานอาหารไม่พอนะ จัดใส่กล่องให้อาจารย์ไปทานที่โรงแรมอีกนี่ตอนนี้ยังเหลืออยู่ในรถอยู่เลยยังกินไม่หมดเลยโอ้ยขอบพระคุณมากๆเลย ดีใจนะคะที่เวลาอาจารย์เดินทางไปทั่วประเทศแล้วทุกคนให้การต้อนรับ และทุกคนก็รอคอยเราดีใจจริงๆค่ะ ขอบพระคุณจริงๆนะคะ ขอบพระคุณจริงๆที่ความรู้ที่อาจารย์มีแล้วก็สิ่งที่อาจารย์บอกต่อมันส่งประโยชน์กับคุณ อาจารย์ปรารถนาดีกับทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนหลุดพ้น อย่างน้อยนะคะ เราแก้กรรมไม่ได้ค่ะ แต่เราเบี่ยงมันได้ เราสามารถเอียงตัวหลบมันได้นะคะ ดังนั้นในเพจสามเพจนะคะ ถ้าคุณอยากติดตามเพจก็คือเข้าไปใน Facebook นะคะ ข้างบนสุดคุณไปพิมพ์เลยว่าฮวงจุ้ยเว้นนิดนึงกับอจุดมังกร และคุณเข้าไปอ่านเอาความรู้ได้เลย กับอีกอันหนึ่งก็คือตำราโบราณกับอจุดมังกร นี่อยู่ใน Facebook นะคะ หรือจะไปเพิ่มเพื่อนเป็นเพื่อนกับอาจารย์ใน Facebook จะได้รู้ว่าวันนี้อาจารย์ไปไหนก็คือ อาจารย์อจุดสสิธาสอนฮวงจุ้ย สอสลาสอสลาสระอิลอเรือกลันทอทงสระอา สอนฮวงจุ้ยเข้าไปขอเป็นเพื่อนกับอาจารย์ได้ อาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนเป็นเพื่อนใน Facebook นะคะ แล้วก็ถ้าใน YouTube คุณก็เข้าไปกดว่าฮวงจุ้ยง่ายๆกับอาจารย์เดล อาจารย์เดลก็คือสระเอดอเด็กลอลิงนะคะ อาจารย์ชื่อเล่นก็คือโมเดลนะคะ อาจารย์เดลนะคะ อาจารย์ยินดีต้อนรับทุกคนที่ศีลเสมอกันแล้วใจรักในทิศทางเดียวกันซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนเฮงเฮงรวยรวยตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ระยอง เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า bye bye see you นะคะ